สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับฟิล์มอีกแล้ว วันนี้เราก็มาอยู่ข้างนอกนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยมาหาอะไรกินกันที่ตลาดจ็อดแฟร์นะคะเขาย้ายมาอยู่ที่แดนเนรมิตแล้วข้างหลังก็จะเป็นปราสาทนะคะ บอกเลยว่าสวยมากก็คือเป็นมุมถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ ทุกคนแล้วตอนนี้ก็คือเป็นเวลาจะห้าโมงครึ่งแล้ว แต่ว่าร้านค้าเนี่ยก็ยังเปิดได้ไม่เยอะแต่ว่าเดี๋ยวฟิล์มจะถ่ายให้ดูร้านที่เปิดแล้วก็ดูน่ากินก่อนละกันเพราะว่าวันนี้ตั้งใจที่จะมากินเต็มที่มากๆนะคะงั้นเดี๋ยวเราพาทุกคนเดินเข้าไปดูในตลาดกันว่ามีร้านอะไรอร่อยอร่อยบ้างไป โอเคค่ะทุกคนฟิล์มก็คือเดินมาสักพักใช่ป่ะเจอร้านกำไลก็คือได้กำไลมาหนึ่งเส้นแล้วเนี้ยร้านที่สองก็จะเป็นแบบว่าแนวชุดประมาณนี้แล้วก็มีพวกกระเป๋าอ c เซสซอรี่ต่างๆ เราก็ได้กระเป๋ามาอีกหนึ่งใบนะคะนี่ค่ะ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวหยิบมาโชว์ให้ดูค่ะค่ะ อันนี้คือสองร้อยทุกคนเป็นใบสีนี้นี่ส่วนใบเล็กๆข้างหลังอ่ะเป็นของน้องฟิวร้อยห้าสิบเดี๋ยวให้ฟิวถือ
สีข้างใน
ไปก็คือจะเป็นใบทรงนี้ทุกคนแต่ว่าเป็นสีเรียบๆนะคะ อืม
มีหลายลาย
ใช่ อันนี้คือเป็นแบบลายๆ
อันนี้ไม่มีฝาปิด
แต่ว่าก็มีหูหิ้วนะก็น่ารักเนาะ ก็คือได้มาหนึ่งใบนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินกันต่อตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก ก็คือตอนเนี้ยร้านยังเปิดไม่หมดทุกคนแล้วก็แดดเริ่มร้อน เริ่มซับเหงื่อ
ทำไมเดินมาไม่
อุ้ยฟิว
ฟิวอีกแล้วเนี่ยถ้าพูดฟิวก็แปลว่าได้
ทุกคน
เดี๋ยว เรียกหนูแต่ตัวเองเข้าไปดู
แม่แม่สอยแรกเอาแหวน
ไม่รู้แต่พี่เคยมีน่ารักมาก
ไหนอ่ะ
อุ้ย
น่ากลัว
ใช้แหวนพวกนี้สวย เขาน่าจะรับสลักหรือเปล่า
ฮะ
นี่ทุกคนเดินมาเจอต่างหูสามคู่ร้อยอุ้ยเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ ดูดิ
อ่า
เอาแบบไหนดี
หนูขอคู่นึงได้เปล่า
ได้
เดี๋ยวหูอ่ะหูอ่ะมีคู่
ข้างหลังนินทา
ข้างหลังพูดอะไรกันคะเนี่ย
เดียว แต่ต่างหูอะรู้เขาเยอะ
ใช
แม่บอกหูมีเยอะไม่ใช่
่ มีเจ้าหูไหลรู
เอออ่ะมาเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะฮะ
เริ่มงงกับตัวเองแล้วเนี่ย
อันนี้ขายอ๋อสามเก้าสามคู่ร้อยนะครับ
ใช่
เอาคนนี้
อันนี้เป็น
ฟิลเลือกแล้ว
เป็นเงินแท้ค่ะ
เงินแท้นะครับ
เอาไง
เอาอันนี้
โอเค ฟิลเปลี่ยนสามรอบแล้ว
อันนี้เป็นมงกุฎนะ
นี่ แม่ก็คือแนะนำฟิลมันยังมีแหวนมีอะไรฝั่งนี้อีกนะ
ค่ะนั่นแหละ หนูเอาแค่ต่างหูนั่นแหละ
ได้นะ
โอ้ย อันเนี้ยที่เป็นแบบว่าร้อยสายสวยมาก แต่ว่าเราเอาสามคนนี้
เฮ้ย ควักออกเองยังไง
ไม่จะดูว่าแอลกอฮอล์อยู่ไหนจะฉีดมือ <laughs> ล้อเล่นเดี๋ยวจ่าย
เอา
มือสั่นเลยหาแบงค์ไม่ถูกละ ได้แล้วสามคู่
ไปจ้า
โอเคทุกคนหลังจากที่ซอยแรกผ่านไปใช่ไหมฟิล์มก็คือแวะซื้อน้ำมะพร้าวด้วยเพราะว่าร้อนมาก แต่ตอนนี้คือเดินผ่านมาซอยที่สองแหละ นี่ ของเยอะมาก อุ้ยทุกคนกระเป๋าข้างบน
ใครโกทุ่งลง
น่ารัก ฝั่งนี้ก็คือจะเป็นพวกแบบว่าของใช้ซะส่วนใหญ่นะคะ ก็จะไม่ค่อยมีอาหารเพราะว่าอาหารอาจจะอยู่ซอยฝั่งนู้นเลย นี่ ของเยอะเวอร์ อุ้ยกิฟน่ารักมาก พวกกิฟอย่างเงี้ย อุ้ย อยากได้ก็จัดประหยัดทำไมหรือเปล่า
ดู
ดู
มีครบเลย
อืม
สองวัน
เทเดน อุ้ย น่ารักมาก ก็คือต้องจัดเราไหมยังไง แต่จำได้ว่าเหมือนฟิล์มเพิ่งซื้อมาเลยพวกอย่างเงี้ย น่ารักเวอร์ เกินไปไหมอ่ะ เดี๋ยวขอเลือกแป๊บทุกคน
Five minutes later.
นี่ทุกคนเลือกเสร็จแล้วได้มาสามชิ้นนะคะ บอกเลยว่าน่ารักมาก ฟิล์มก็ไม่ได้จ่ายเพราะว่าเสื้อชมพูข้างหลังจ่ายให้นะคะ แอบเดินไปสะกิดแล้วบอกว่าฝากจ่ายด้วยนะคะ ถ้ามีตากัน <laughs> ก็คือแม่มาซื้อพัดลมด้วยเพราะว่าแม่ร้อนแม่ก็คือจะใช้เลยฟิล์มก็เลยให้แม่ช่วยจ่ายให้ แต่ว่าร้านคือแบบของน่ารักมาก อะไรขนาดนั้น ไปเดินดูของกันต่อ อุ้ย กระเป๋าน่ารักจัง แต่ว่าฟิล์มจะปิดเทอมแล้วคงไม่ได้ใช้อ่ะ แต่ว่ามันน่ารักมากเลยนะ ดูดิ เดินดูของกันต่อดีกว่า แล้วฟิล์มก็มาสะดุดกับร้านตรงข้าม อุ้ยน่ารักมาก คืออันเนี้ยฟิล์มเคยใส่ไปเรียนทุกคนแล้วแบบคนถามเยอะมากว่าฟิล์มซื้อที่ไหนแต่ว่ามันเป็นลายสปิริต
อุ้ยพี่จะดูร้านเนี้ย
สวยมาก
ใช่
สวยแบบสวย เนี่ยก็คือใส่แล้วเป็นเกาะอกประมาณนี้ คือมันเป็นเสื้อกล้ามอะแต่ว่าข้างหลังก็คือจะเป็นผูกเชือก ฮะ
ว่าจะสี
แล้วแต่
อันนี้คือเสื้อหมาเหรอ
เสื้อหมา
พี่เขาช็อต feel เราเหรอฟิล <laughs> อะยังไง เธอต้องดูไซส์นะ หรือว่าหรือไม่มันปรับเชือกข้างหลังได้
มันปรับได้หนู
มันจะเหมือนกับตัวสกูปปี้ดูที่พี่ซื้อมา
ใช่
แต่ว่าอย่างนั้นก็สวย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเตรียมชุดเป็นหลาย
พวกคอปก
ๆ ชุดแล้วก็ห้อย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 
นั่นแหละ
เดี๋ยวรอแม่มารอแม่มาจ่าย
เขาเลือกกันอยู่ ส่วนฟิล์มก็คือจะเดินต่อไปเรื่อยๆ แต่ว่าเมื่อกี้ที่ซื้อกิ๊บเพราะว่าช่วงเนี้ยตรงเนี้ยมันเริ่มยาวทุกคนแล้วแบบเนี่ยเหงื่อมันออกฟิล์มก็เลยหากิ๊บมาติดผม อุ้ย เสื้อสวยมาก ตาลุกวาวไปหมด ร้านทำเล็บก็เยอะแต่ว่าเสียดายฟิล์มเพิ่งทำมา ทุกคนฟิล์มก็คือเจอเสื้อร้านนี้เลยนะคะ แล้วฟิล์มก็เลือกมาแล้ว คือมันแบบน่ารักมากอีกตัวหนึ่งก็คือจะมีแบบว่ารูดด้านข้างแบบนี้ ก็คือตัวอย่างจะเป็นแบบตรงนั้นเลย แล้วราคาไม่แพงพวกเนี้ยตัวละร้อยสี่สิบบ้าหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเป็นแบบรูดอาจจะสองร้อย แม่ค้าคะเอาสองตัวค่ะ ก็คือเสียเงินอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะสแกนจ่าย ก็คือช่วงเนี้ยชอบใส่แบบ crop top หรืออะไรเงี้ย แล้วบวกกับแบบว่าฟิล์มสักใช่ป่ะ ฟิล์มก็แบบอยากโชว์รอยสักที่แขนเนี่ย ให้พ่อตีเล่นๆ สองตัวเท่าไหร่คะ
สามร้อยแปดสิบ
โทษนะคะสแกน เสียตังค์ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้มาอีกแล้ว แล้วคือแม่กับน้องไปไหนแล้ว เขายังอยู่ซอยนู้นกันอยู่เลย คือฟิล์มเสียตังค์ไปแล้วอะแล้วแบบ มันน่ารักจริง ได้มาสองตัว มันเรียกว่าอะไรนี่ไง ไอศครีมถั่วตัดผักชีไต้หวัน อันนี้คือชื่อเขา อุ้ย นี่ ได้เลยค่ะ
ครับจ่ายนี้เลยค่ะ
มา
ผลไม้ปั่นด้านนี้ค่ะแวะก่อนได้นะคะ
ได้มาแล้ว
เอา
ร้านก็คือแบบว่าเป็นร้านหนึ่งที่คนต่อคิวเยอะมาก
ได้แล้วไอติมถั่วตัดผักชี
อ่ะลองชิมดูเป็นไง
นี่คือเราเอามาสองรสนะคะ มีเผือกกับกะทิ ใช่ หอมนะ หอมถั่วตัด
อืม
งั้น
อร่อยไหม
เนี่ยพี่ฟิล์มป้อนแม่หน่อยแล้ว
อืม
ได้กลิ่นผักชีลอยไปเลยนะ
มันเข้ากันแบบบอกไม่ถูกคือไอติมเขาอร่อย
ใช่
ไอผงผงนี่ก็อร่อยโรตีก็อร่อยอืม
หอมถั่วตัดอืมของผมก็อร่อย
ว่ะ
ขอถั่ว อ๋อเป็นเกา
นิดนึง
น้องฟิล์มเป็นไงบ้าง
อุ้ยฟิล์มขอ
มันอร่อยคือตอนแรกกัดไปใช่ไหมมันยังไม่แบบยังไม่รู้ถั่ว
เออบอกว่าอร่อยมาก เดี๋ยวนี้ให้แม่เพราะว่าฟิล์มอะมองร้านข้างหน้าไปแล้วคือฟิล์มอะอยากกินหอยเชลล์ อืม หนูเจอหอยเชลล์หนูอยากกิน ไปพ่อไปดูหอยเชลล์ข้างหน้า
ได้มาดูแล้ว
เออ มากับพ่อไม่มีอด
ไม่มีอด
เพราะว่าแม่คุมหลังอีกทีนึง
โอ้โหหมดกระจายอย่างนี้
<laughs> นี่เขาบอก
หุยน่าทานมากเลย
สิบห้าบาทเจ็ดตัวร้อย
โอเคนะพี่ฟิล์มเจอร้านเลยนะ
อุ้ย เจอนี่เลยเป็นหอยเชลล์ นี่เขามีเป็นหน้าให้อย่างนี้เลยนะสลัดปูอัดพิซซ่าซอสหัวหอมชีสน่ากินมาก
แม่น่าทานมากเลย
ได้แล้ว
เป็นไง
อุ้ยน่าทานมากเลยอ่ะอุ้ยส่งมาที่ฟิวฟิวก็กินไปเลย
ว้าย นี่เดี๋ยวนี้ไปหาที่นั่งกินกัน
ไป
นี่ได้มาแล้วนะคะเจ็ดตัวหนึ่งร้อยบาทอยากจะบอกว่าวันนี้วิวดีนะเพราะว่าข้างหลังท้องฟ้าสวยมาก สวยแบบสวย ตอนนี้คือเราต้องไปหาแม่ก่อนให้แม่หาที่นั่งให้ นี่มา ชิมชิมชิมมันจะร้อนปะเนี่ย ร้อนปะ ช่วงนี้เป็นเซเลบนะคะมีสองกล้อง มาดูมาดูมาดู นี่อันนี้เป็นมาโยไข่กุ้ง ว้าวมาโยย่อมาจากมายองเนสปะเนี่ย
มาโยเป็นภาษาญี่ปุ่นไง
คำแรกนั่นก็คืออุ้ยร้อน
อืม
แซ่บร้อนอร่อยรู้นี่ยังไง
อร่อย หวานหวานมันมัน คือดีมาก
ขอชีสได้ไหม
อืม
ป้อนหน่อยอุ้ยเยอะไป
อุ้ยมันหวาน
เขาไม่มีมายองไง
กินสลัดปูอัด อืม
อร่อยใช่ไหม
เครื่องแน่นหอยหนุ่มหนับอร่อย ก็คือตอนนี้เรามาโซนของกินใช่ไหมแล้วก็นั่นแหละเดินไปเรื่อยๆทุกคนเมื่อกี้ก็คือกินเป็นหอยนางรมไม่ใช่หอยนางรมหอยเชลล์เออกินเยอะไปหน่อยเจ็ดตัวงงเลย ทุกคนของกินเต็มสองข้างทางแต่ว่าฟิล์มอ่ะอาจจะแบบไม่ได้กินเยอะนะคะเพราะว่าฟิล์มอิ่มน้ำทุกคนเพราะว่าแบบว่าตอนที่เรามาตั้งแต่ตอนแบบว่าร้านยังไม่เปิดอ่ะกินน้ำไปเยอะแล้วทีเนี้ยพอร้านเริ่มเปิดเราก็เริ่มจุกน้ำแต่ว่าได้ของไปเยอะมากแล้วก็ได้ชิมนู่นชิมนี่นิดๆหน่อยๆพอมาเก็บบรรยากาศให้ดูว่าจ๊อดแฟร์ที่แดนเนรมิตเป็นยังไงคนมาเยอะมากความเดินคนเดียวแบบเหงา
น้ำสลัดสตรอเบอรี่
ๆโอ้โห
จริงๆของกินฟิล์มเยอะมาก
ฟิลก็คือกำลังชิม
เป็นไงบ้าง
เฮ้ยเขาว่าจะเหมือนไส้แต่หนูยังกัดไม่โดนไส้นะไส้หนูจะอยู่ข้างใน
ฟิล์ม ไม่ต้องรีบแต่พี่ยืนรอ
เออ
ดูดู
อร่อย อ่ะให้เห็น
ปากเลอะมาแล้วนะอร่อยเนี่ย
เอออืม
อันนี้ไส้อะไรนะคะ
อ๋อใช่
มันเหมือนจะไม่ใช่นูเทลล่านะคะ เหมือนข้างในจะเป็นวานิลลา
ไม่ครีม
ไส้ครีมอะค่ะ ไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อุ้ยแต่อร่อยค่ะ
อร่อยอร่อยค่ะ
ไอ้กระดาษ เป็นไงบ้างรสชาติ
แต่มันอร่อย
มันแบบเค็มๆหวานๆอืม
ข้างในมันหวาน
เป็นไงแม่
แป้งเขากรอบนะหอม
ด้วยความที่เขาทำใหม่ๆไง
อ่า
โอเคค่ะทุกคนเราก็เดินมาที่ซอยสุดท้ายแล้วนะคะจะเป็นซอยพวกแบบว่าของกินแล้วคือแม่จะซื้อไก่กลับบ้านนะคะนี่ไม่รู้ว่ามองออกกันไหมเพราะว่ามันย้อนแสงเดี๋ยวถ่ายให้ดู
ขาว
นั่นแหละทุกคนก็จะเป็นไก่ที่แม่จะซื้อนะคะเป็นร้านสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับบ้านแล้วก็วันนี้นะก็คือมาถ่ายคลิปที่แบบว่ามาเดินเล่นจ๊อดแฟร์ของแดนเนรมิตให้ดูเนาะเพราะว่ารอบก่อนฟิล์มไปที่พระรามเก้ากับจีจี้มาแล้วรอบนี้เราก็มาย้ำอีกรอบนะคะเพราะว่าเขาย้ายที่เออก็ตามที่เห็นเลยว่าวันนี้ได้ซื้ออะไรแล้วก็ได้กินอะไรไปบ้างนะคะถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันตอนนี้คือฟิล์มร้อนมากขอตัวจบคลิปแล้วก็ไปหาน้ำเย็นๆกินก่อนละกันนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแล้วก็อยากให้รับคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายอันนี้ฟิล์มกระซิบเพราะว่าพ่อกำลังถ่ายคลิปอยู่นะคะอีกช่องนึงโอเคทุกคนไปแล้ว